สวัสดีน้องๆนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะทาง Zoda Studio นะคะก็จะมาสอนเรื่องการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวของด้านค่ะ ทีนี้มันก็จะจำแนกออกเป็น 3 แบบ 3 ชนิดนะคะ โดยชนิดแรกก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เราก็เลยเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าค่ะ ต่อมาเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีลักษณะคือมีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้านค่ะ เราก็เลยเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะว่าลักษณะของมันก็จะเหมือนกับจั่วของบ้านหรือจั่วของหลังคาทรงไทย จั่วของหลังคาวัดนั่นเอง ต่อมาชนิดที่3นะคะ ก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า นั่นก็คือความยาวของด้านแต่ละด้านเนี่ยจะยาวไม่เท่ากันค่ะ เราก็เลยเรียกรูปสามเหลี่ยมว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง ทีนี้เราจะมาลองพิจารณารูปสามเหลี่ยมแต่ละชนิดที่กำหนดให้ดังต่อไปนี้นะคะทีนี้มาดูกันที่รูป ในกรณีที่รูปมีสัญลักษณ์บางอย่างมาให้เรา อย่างรูปที่1เนี่ยมีสัญลักษณ์ขีดขีดมาทุกด้านแบบนี้เนี่ยหมายความว่าด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากัน แสดงว่ารูปที่1เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านั่นเอง แล้วถ้ากรณีที่เขาไม่ได้ให้สัญลักษณ์อะไรมาเลยล่ะ แล้วเราต้องพิจารณาล่ะ เราจะทำยังไง ก็คือเราจะใช้วิธีการวัดด้านทุกด้านเลยค่ะ ว่ามันยาวเท่ากัน หรือไม่เท่ากัน หรือว่ายาวเท่าไหร่กันแน่ อันนี้เราลองวัดแล้วนะคะ ในกรณีที่ไม่ได้ให้สัญลักษณ์อะไรมาเลยนะคะ ด้านนี้ 3.5 เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาลองวัดว่ามันเป็นด้านเท่าจริงไหม ด้านนี้ล่ะ ด้านนี้ก็ 3.5 เหมือนกันค่ะ ต่อมาวัดด้านนี้บ้าง ด้านนี้ก็ 3.5 เหมือนกัน ก็แสดงว่าสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเพราะว่า ด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากันหรือว่าเราจะดูได้จากสัญลักษณ์ที่เขา ขีดมาให้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมาพิจารณารูปสามเหลี่ยมรูปที่2นี้ไม่ได้ให้สัญลักษณ์อะไรมาเลย ในกรณีที่ไปเจอรูปสามเหลี่ยม แบบนี้ในท่ามกลางรูปสามเหลี่ยมอื่นๆที่เขาให้สัญลักษณ์มา เราเดาได้เลยว่ามันต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแน่นอน แต่ทีนี้ เรามาลองวัดดูว่ามันเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าจริงไหมเราลองวัดเลย วัดด้านนี้ก่อนด้านนี้ยาวประมาณ 3.1 เซนติเมตร ไม้บรรทัดเนาะแต่ละคนก็มาตรฐานไม้บรรทัดเนี่ยก็มีอยู่แต่ว่าอาจจะไม่เท่ากันนะคะก็ยึดตามนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็วัดแล้วได้3วัดด้านนี้บ้าง ด้านนี้วัดได้ประมาณ 3.8 เซนติเมตร อย่างนี้ก็ชัดเจนเลยนะคะเพราะว่าด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากันเลยก็แสดงว่ามันจะต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านั่นเอง เราก็เขียนไว้ก่อน ต่อมารูปที่3อันนี้สัญลักษณ์ มีด้านที่เท่ากัน2ด้านแบบนี้เข้ากับ ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็คือด้านยาวเท่ากัน2ด้านนะคะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วอันนี้ให้สัญลักษณ์มาเราก็คือตอบได้เลยเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองแต่ถ้าไม่ให้สัญลักษณ์มาเลยล่ะจะทำยังไงดีก็คือต้องใช้ไม้บรรทัดวัดค่ะ ทีนี้ วัดด้านนี้ ประมาณ 4.2 เซนติเมตรด้านนี้ 4.2 เราเขียนไว้ลองวัดด้านนี้ซิ 4.2 จริงไหม 4.2 เท่ากัน แสดงว่า เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเอง เราก็เขียนไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาใส่คำตอบด้านล่างนะคะก็เหมือนกับ คราวที่แล้วที่เรียนไปก็คือจะมีให้ใส่ ต่อมามาดูรูปที่4ค่ะรูปที่4ไม่ได้ให้สัญลักษณ์อะไรมาเลยอีกแล้วก็แสดงว่า ให้คาดเดาไว้ก่อนเลยว่ามันน่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าแต่ทีนี้จะเป็นด้านไม่เท่าจริงไหมเราก็ต้องมาลองวัดกันค่ะ อันนี้วัดแล้วได้ 2.2 เซนติเมตร วัดด้านฐานบ้างนะคะ ได้ 4.4 เซนติเมตร ต่อมาวัดด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ 5 เซนติเมตร ทีนี้ พอเราวัดแล้วเราก็เห็นแล้วนะคะว่ามันเป็น รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเพราะอะไรเพราะด้านทุกด้านเนี่ยมันไม่เท่ากันเลย เราก็เขียนไว้ด้านไม่เท่า ต่อมาข้อที่5นี้ เห็นสัญลักษณ์แล้วนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากันก็คือต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ต่อมาข้อ6ให้สัญลักษณ์มาแบบนี้ค่ะ หมายความว่าด้านสองด้านนี้ยาวเท่ากัน ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ทีนี้เรามาดูข้างล่าง เขาให้เราใส่คำตอบนะคะรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าได้แก่รูปใดบ้าง ก็คือได้แก่รูปที่1กับรูปที่5นั่นเองเราก็ใส่ไปเลยรูป1กับรูป5ต่อมารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วได้แก่รูป3กับรูปที่6เราก็ใส่ไปค่ะ ต่อมาสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าก็เหลือรูปที่2กับรูปที่4เราก็ใส่ไปค่ะ ทีนี้ เรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งว่าการจำแนกรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวของด้านเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่ประเภทกี่ชนิดนะคะก็คือแบ่งออกเป็น3ชนิดก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ลักษณะของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือด้านทุกด้านเนี่ยยาวเท่ากันเราก็เลยเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ต่อมารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือมีด้านยาวเท่ากัน2ด้านก็เลยเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วค่ะ ต่อมาเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ก็แสดงว่าลักษณะของมันก็คือด้านแต่ละด้านเนี่ยยาวไม่เท่ากันเลยก็เลยเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากความยาวของด้าน สำหรับวันนี้ Zoda Studio ก็ ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ